ไม่มีรายได้ แต่ว่ามีเอกสารไปขอกู้เงินได้ไหม แล้วถ้าหากว่าไม่มีรายได้ ไม่มีเอกสารด้วย ต้องไปขอกู้เงินกับใครได้บ้าง แล้วจะได้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้จะชี้เป้าให้สักสองตัวก่อนละกันสำหรับใครก็ได้นะที่ไม่มีรายได้ ใครก็ได้ที่ไม่มีเอกสารเท่านั้น ส่วนคนปกติเนี่ยคุณกู้ได้กับทุกสินเชื่ออยู่แล้ว การกู้ได้นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนจะสมหวังแล้วก็ได้เงินกันทุกคนนะ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงตาหน่อยหลานยาย Channel นะครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้เงินก้อนก็ต้องเป็นสินเชื่อตัวเด็ดๆตัวนี้เลย ถามว่ามันจะได้ง่ายหรอ มันก็ไม่เสมอไป ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าของเขาเนี่ย ความง่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งถูกไหม แล้วสิ่งที่เขาจะให้วงเงินสูงสุด สี่หมื่น บาท คุณคิดดูแล้วกันว่าไม่ต้องใช้เอกสารด้วย เรารู้ไหมว่าทำไมถึงไม่ใช้เอกสารล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย คุณจะต้องเป็นลูกค้าของเขาก่อน เมื่อคุณเป็นลูกค้าของเขา เขาก็จะมีข้อมูลของคุณอยู่ เขาก็จะรู้เลยว่าพฤติกรรมการใช้เงินของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร เขาจะไม่เช็คบูโรของคุณ เพราะว่าเขามีข้อมูลของคุณอยู่แล้วไง ฉะนั้นเขาจึงรู้ว่าเขาเนี่ยควรจะให้คุณเนี่ยกู้เงินหรือไม่ สินเชื่อตัวเด็ดที่ว่าคุณจะได้รับเงินก้อน นั่นก็คือสินเชื่ออัพจาก เอส ซี บี ตอบไปแล้วว่าง่ายไหม ขนาดว่าเขาเป็นลูกค้าของไทยพาณิชย์มาเหนียวแน่นเนี่ย ก็ยังสมัครแล้วไม่ผ่านก็มีกันถมไป วงเงินที่ให้สูงสุดมากๆที่ สี่หมื่น บาท อัพหรือว่าบริการยืมเงินอัพเนี่ยก็เสมือนเป็นเงินกู้ที่จะช่วยคุณสร้างเครดิตให้ตัวคุณเนี่ยดูดีขึ้น และคุณเองก็จะมีโอกาสในสินเชื่อตัวอื่นที่มันก้อนใหญ่ขึ้นด้วย แค่คุณจ่ายตรงนะ วงเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อนุมัติก็ไวเวอร์ภายใน ห้า นาที คนที่ไม่มีรายได้ประจำอย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าตาสีตาสา คุณก็สามารถจะยืมเงินได้ แต่ว่ามันก็อาจจะยากกว่าสักนิดนึง สามารถสมัครใน เอส ซี บี Easy App ได้เลยนะ ขอคนที่เป็นคนไทยสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกู้ คุณไม่ต้องหาคนค้ำมานะ ฟังเหมือนจะง่าย แต่ว่า เอส ซี บี เขาเนี่ยค่อนข้างจะกรองคนค่อนข้างหนักเลยทีเดียว คนที่จะได้รับสินเชื่อตัวนี้ สินเชื่ออัพจาก เอส ซี บี จะต้องได้รับคำเชิญแล้วเท่านั้น คือมันจะยากตรงนี้แหละ สาวว่าคุณอย่าเพิ่งถอดใจนะ ถึงมันจะฟังดูง่าย การอนุมัติมันจะยาก คุณอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น คุณอาจจะได้รับคำเชิญแล้วก็ได้ ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยเห็น คุณเปิดแอป เอส ซี บี Easy เข้าไป คุณเลื่อนไปที่สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต ถ้าคุณเห็นสินเชื่ออัพเนี่ยนะ คุณคลิกสมัครได้เลย ถ้ามันสมัครได้ แต่ถ้ามันคลิกแล้วมันแบบว่ามันขึ้นสีเทาแบบนี้ แสดงว่าคุณเนี่ยจะต้องรอ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยพูดถึงทุกคลิปเลยนะ มันค่อนข้างจะฮิตติดกระแสน่าดู ก็คือสินเชื่อ Snapcash พระเอกตัวยงของ First Choice ธนาคารกรุงศรีเชียวนะให้วงเงินเนี่ยสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยก็ถูก แล้วคุณก็สามารถจะกู้ได้ง่าย เขาจะใช้ เอ ไอ เนี่ยในการพิจารณาเบื้องต้นทำให้คุณเนี่ยรู้ผลได้เร็วดี ไม่ใช้เอกสารเหมือนกันเลย แล้วก็ ห้า นาทีเนี่ยรู้เรื่องเลย แต่ว่าคุณจะต้องมีแอป YouChoose ก่อน เพราะว่า Snapcash เนี่ยเขาจะไปแปะอยู่ในนั้น ลูกค้าเก่า First Choice บอกว่าคุณไม่สามารถจะสมัครได้นะ เขาอยากจะได้คนใหม่ๆ ซึ่งไม่เคยมีผลิตภัณฑ์กับบริษัทอยุธยา Capital Services จำกัดเท่านั้น การที่กู้เงินกับแอปเนี่ย คุณจะต้องกดยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลตามที่ระบบเขาจะใช้พิจารณาสินเชื่อด้วย แล้วก็การรับเงินโอนเนี่ย ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร หรือไม่ก็บัญชีพร้อมเพย์ก็ได้ สมมุติว่าคุณกู้ ห้าพัน บาทใช่ไหม สูงสุดที่ผ่อนได้ที่คุณเลือกเนี่ย สิบสอง เดือน คุณก็จะจ่ายแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท แล้วคุณก็สามารถจะเลือกจ่ายตามที่คุณสะดวก จะ สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือน คุณจะต้องมีแอป YouChoose นะ คุณถึงจะทำการสมัครได้ แล้วก็สมัครเพียง ห้า ขั้นตอนเท่านั้น สแกนบัตร สแกนหน้า กรอกข้อมูล อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูล แล้วก็รอการพิจารณา ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ